สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะก็ต่อจากคลิปคราวที่แล้วที่เปรียบเทียบเรื่องมาตรการ เยียวยาจากโควิด -19 เนี่ยนะคะว่าที่อังกฤษเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ให้เพื่อนๆเห็นว่ามาตรการ เยียวยาโควิดของเมืองไทยนั้นเนี่ยดีกว่าที่อังกฤษเนี่ยมากขนาดไหนนะคะ เราก็เลย ลองมาต่อคลิปนี้กันด้วยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ ค่าจ้างแรงงานในอังกฤษนะคะ ก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเงินเยียวยาก็ได้รับ มาแล้วนะคะ จากผลกระทบที่กิจการ ของนายจ้างของธุรกิจที่ต้องปิดไปนะคะ รัฐบาลก็เลยช่วยอุดหนุนนะคะ 80% ของรายได้ของพนักงานเพื่อที่จะไม่ให้บริษัทเนี่ยปิดกิจการไปนะคะ ตัวเองก็เพิ่งจะได้รับมานะคะ 80% ก็เลยอยากจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำในอังกฤษนะคะ เพราะว่าพอดีว่า ตอนนี้เดือนเมษาเนี่ยเขาเพิ่งจะมีการปรับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ กันขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษาเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นการปรับทุกๆปีนะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่ง ถ้าพูดถึงว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ นั่นหมายถึงว่าค่าแรงทั่วๆไปนะคะ ไม่ใช่ค่าแรงที่ต้องใช้ทักษะหรือว่าใช้ความรู้เฉพาะด้าน อย่างเช่นพวกหมอพยาบาลหรือว่าวิศวกร อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งพวกนี้นี่ก็จะได้ หรือว่าทางผู้จัดการบริหารพวกนี้เนี่ยจะได้เงินเดือนนะคะ เป็นเรทของเงินเดือนจ่ายรายเดือน ซึ่งตรงนั้นก็ ต้องไปต่อรองกับนายจ้างเราเอง ก็ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่ได้กำหนด ขั้นต่ำอะไรเอาไว้นะคะ แต่เขาก็จะมีเรทของเขาแหละค่ะว่าปีนึง กี่หมื่นปอนด์อะไรยังไงก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะพูดถึงค่าแรงทั่วไปที่เป็นเบสิก ของประชาชนส่วนใหญ่ในอังกฤษนะคะ ก็คือที่อังกฤษเนี่ยจะมีการจ่ายค่าจ้างแรงงานนะคะ ให้เป็นรายชั่วโมง นะคะ โดยจะแบ่งเป็น 2 แบบก็คือ 1 ที่เรียกว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำแห่งชาตินะคะ National Minimum Wage นะคะ ซึ่งนายจ้างทั่วไปก็จะใช้ ระบบการจ่ายอัตราการจ่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือ อัตราค่าแรง UK Living Wage นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการ คำนวณฐานอัตราค่าจ้างจาก ค่าครองชีพที่แท้จริงนะคะ ซึ่งอัตราตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นมาจาก อัตราค่าแรงขั้นต่ำนะคะ แต่อัตราตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้บังคับอีกเช่นกัน ก็แล้วแต่ความสมัครใจของนายจ้างว่าเขาอยากจะให้ลูกจ้างเขาเนี่ย มีค่าครองชีพที่มันเขาเรียกว่าอะไรคะ reflect จากค่าใช้จ่าย ตามความเป็นจริงของเขาอะนะคะ ซึ่งมันก็มีไม่มากนะคะ ที่นายจ้างจะจ่ายแบบราคาสูงแบบนี้นะคะ ในส่วนของ UK Living Wage นะคะ ก็จะอยู่ที่ ชั่วโมงละ 9 ปอนด์ 30 นะคะ ในขณะที่ UK the Living Wage ของ เมืองลอนดอนนะคะ ก็จะสูงที่สุดนะคะ ในประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ เพราะว่า จะอยู่ที่ 10 ปอนด์ 75 ต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งประมาณหนึ่ง มากกว่า เมืองอื่นๆนะคะ อยู่ที่1ปอนด์ 45p นะคะ เพราะว่าค่าครองชีพของลอนดอนเนี่ยก็จะ สูงมากกว่าค่าครองชีพที่อื่นนะคะ โดยเฉพาะค่าเช่าบ้าน นะคะ แล้วก็ค่าเดินทางรถไฟใต้ดินนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นค่าภาษีเทศบาลหรือว่า เรียกว่า Council Tax นะคะ ซึ่งถือว่าแพงมากนะคะ แต่ว่าค่าอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรพวกนี้ก็จะเท่ากันทุกที่นะคะ มาดูที่ค่าแรงที่คนส่วนใหญ่ได้โดยทั่วๆไปนะคะ ก็คืออัตราแรงงานแห่งชาติที่เพิ่งจะมีการปรับขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาจะมีการคำนวณนะคะ จาก อายุของแรงงานนะคะ ว่าอายุแต่ละช่วงเนี่ยจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ นี่นะคะคือ อัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะคะ จากเว็บไซต์ของรัฐบาลอังกฤษนะคะ ซึ่งเพิ่งได้มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็คือเขาก็จะแบ่งตามอายุนะคะ ตรงนี้ในส่วนของ อายุ 25 นะคะ มากกว่า 25 นะคะ ก็จะได้เรทอยู่ที่ 8 ปอนด์ 72p ต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนอายุ 21 ถึง 24 ก็ 8 ปอนด์ 20p นะคะ แล้วก็อายุ 18 ถึง 20 ก็จะได้ 6 ปอนด์ 45p ส่วนอายุต่ำกว่า 18 ปีก็จะได้ 4 ปอนด์ 55 นะคะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็จะห่างจากปีที่แล้วนะคะ ประมาณ 50p นะคะ โดยประมาณนะคะ 50p ปรับขึ้นมา ตรงนี้ในส่วนที่น่าสนใจก็คือเขาจะมีกลุ่มคนที่เรียกว่า apprentice นะคะ หรือ apprenticeship นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ เขาเรียกว่าเรียนไปด้วย แล้วก็เข้าไปทำงานนะคะ ไปฝึกงาน ซึ่งการฝึกงานนี้มันก็จะอยู่ใน หลักสูตรของการเรียนของเขาอะนะคะ ซึ่งทางสถาบันเนี่ยก็จะมีการทำข้อตกลงกับนักเรียนนะคะ แล้วก็ส่งตัวนักเรียนเนี่ย ให้ไปฝึกงาน นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นปี นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็เข้าไปทำงานในสถานประกอบการนะคะ ซึ่ง apprentice เนี่ยก็จะมีความแตกต่าง ทั้งในส่วนที่เป็นเด็กนักเรียนที่เหมือนอย่างเรียนอาชีวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนอย่างเรียนอาชีวะเนี่ยก็จะเป็นในวัยที่ต่ำกว่า 19 อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ อายุมากกว่า 19 แล้ว แต่เหมือนว่า จนถึง 40-50 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาเนี่ยมาลงเรียน ในสถาบันนะคะ แล้วก็ในหลักสูตรก็จะต้องมีการไปฝึกงานเนี่ย กลุ่มคนที่อายุมากกว่า 19 ไม่ว่าจะเป็น 30-50 ก็ยังอยู่ใน apprentice อันนี้อยู่นะคะ แต่ทีนี้มันจะมีข้อที่ต่างกันก็คือ ยกตัวอย่างนะคะ เพื่อความเข้าใจก็คืออย่างคนที่เป็นไปฝึกงานเนี่ย กลุ่มที่เป็นฝึกงานอายุ 22 ในปีแรกของการฝึกงานของเขาเนี่ย เขาก็จะได้ ค่าจ้างเนี่ยนะคะ ขั้นต่ำต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 4 ปอนด์ 15 นะคะ ส่วน คนที่อายุ 19 ก็คือจะได้แค่ minimum wage ก็คือเป็นค่าแรงขั้นต่ำตามอายุของเขาอะนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคนที่อายุ 22 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ แล้วก็ พอผ่านการฝึกงานปีแรกเนี่ย ซึ่งปีแรกเขาก็จะได้เรทขั้นต่ำนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าพอผ่านปีแรกขึ้นไปแล้วยังฝึกงานต่อปีที่2เนี่ย ค่าแรงของเขาก็จะขึ้นมา เหมือนกับค่าแรงขั้นต่ำของคนทั่วๆไปก็คือที่ ชั่วโมงละ 8 ปอนด์ 20 นะคะ ทีนี้ ร่ายยาวในเรื่องของค่าจ้างแรงงาน ในสกุลเงินปอนด์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคงอยากจะรู้แล้วว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้เนี่ย เทียบเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยมันจะเป็นสักเท่าไหร่ เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาเลยค่ะ กดเลย <laughs> ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง รู้ว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ก็คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ เราก็เอาไปคูณนะคะกับ ค่าเงินบาทนะคะ เอาง่ายๆว่า ตอนนี้ ปอนด์หนึ่ง 40 บาทนะคะ เอาตัวเลขกลมๆคิดง่ายๆนะคะ 1 ปอนด์มีค่าเท่ากับ 40 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือเรทคิดมาให้ก็คือตามอายุนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำตามอายุ จากเมื่อกี้ตารางที่พูดให้ฟังนะคะ ก็คือสำหรับคนที่อายุ 25 ปีขึ้นไปนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำของเขาคือชั่วโมงละ 8 ปอนด์ 72 p ก็ไปคูณ 40 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ ค่าจ้างนะคะ ชั่วโมงละ 348 บาท แล้วก็ 80 เพนนีนะคะ อันนี้ก็ฟังเหมือนว่า ถ้าเอาไปเทียบก็จะบอกว่า เอ้า ประเทศไทยได้ค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 300 เอง แต่ที่นี่เนี่ยชั่วโมงเดียว 348 บาท และ 80p เนี่ยมันก็ ถ้าเทียบตัวเลขแบบนี้มันก็ต่างกันลิบลับอะนะคะ แต่ทีนี้ว่า ถ้าไปเทียบกับค่าเช่าบ้าน ค่าใช้จ่าย ค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเอาหลายอย่างมาคิดกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้คลิปหน้า จะเอาตรงนี้มาคุยกันอีกทีนึงนะคะ แล้วในส่วนของอายุ 21 ถึง 24 ปีนะคะ เขาก็มีเรทอย่างที่บอกก็คือ ชั่วโมงละ 8 ปอนด์ 20p คูณ 40 เข้าไปนะคะ ก็ ชั่วโมงละ 328 บาทนะคะ ในส่วนของอายุ 18 ถึง 20 ปีนะคะ เรทอยู่ที่ชั่วโมงละ 6 ปอนด์ 45p คูณ 40 นะคะ ก็จะได้ 258 บาทนะคะ ต่อชั่วโมง ในส่วนอายุที่ต่ำกว่า 18 ปีนะคะ เรทอยู่ที่ชั่วโมงละ 4 ปอนด์ 59p คูณ 40 นะคะ ก็จะได้ 182 บาทต่อชั่วโมง แล้วในส่วนของที่เป็นกลุ่มฝึกงานอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า กลุ่มฝึกงานเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ในปีแรกเขาก็จะได้ 4 ปอนด์ 15 นะคะสำหรับคนที่ 4 ปอนด์ 15 นะคะ โอเค คูณไปที่ 40 ก็จะเป็นชั่วโมงละ 166 บาทนะคะ ตรงนี้ในส่วนของที่เป็นกลุ่มฝึกงาน พอผ่านไป 1 ปี แล้วถ้าเกิดว่ากลุ่มเนี้ยเขามีอายุ 25 ปีขึ้นไปนะคะ คนในกลุ่มเนี้ย คนในกลุ่มที่เป็นผู้ฝึกงานเนี่ย พอผ่านจากฝึกงาน 1 ปี เขาก็จะกลับมาได้ในเรทที่ตามอายุของเขาอะค่ะ ของตัวเองนี่ก็คือเป็นเชฟในร้านอาหารนะที่เป็นบริษัท ที่มี เขาเรียกว่าอะไรคะมีสาขามากมายในอังกฤษนะคะก็ รายได้ก็ มากกว่ารายได้ขั้นต่ำนะคะแต่ก็ไม่ได้ ก็ได้มากกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ มากมายอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าเป็นร้านอาหารทั่วๆไปก็คงไม่ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า อย่าง ตอนนี้ก็พอพูดถึงเรื่องงานนี่ก็ ทำให้กังวลไปถึง หลังจากที่ช่วงโควิด -19 จบลงนะคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นยังไงโดยเฉพาะเนี่ย บริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยด้วยมีสาขามากมายแล้วก็ ร้านที่ทำอยู่เป็นสาขาที่มาเปิดใหม่นะคะเพิ่งจะ สิงหานี้ก็จะ2ปีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า เราอาจจะโดนความเสี่ยงตรงนี้ด้วยเพราะว่า ร้านเพิ่งมาเปิดใหม่มันก็ ความแน่นอน นะคะคือยังไม่ได้มีเงินยังไม่ได้เงินพูดง่ายๆเงินที่เขาลงทุนมาจ้างพนักงานค่าเช่าต่างๆเรียกได้ว่ายังไม่คืนทุนนะคะดูแล้วอ่ะ ก็เลย กังวลอยู่เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย ก็น่ากลัวนะคะน่ากลัวแล้วสถานการณ์โควิดในอังกฤษนี่คงจะไม่ได้ ยกเลิก stay at home หรือว่าล็อกดาวน์กัน โดยเร็วนะคะเพราะว่า ถึงแม้ว่าในเมืองที่อยู่เนี่ยนะคะมันจะไม่ได้ เลวร้ายเหมือนในลอนดอนนะคะ ไม่ได้มี คือไม่มีรายละเอียดนะคะว่าเมืองที่อยู่นอริชเนี่ย ตายกี่คนติดเชื้อกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในส่วนของภาคเขาเรียกว่าอะไรอะ แคว้นอะแคว้นนอร์ฟอล์กอย่างเงี้ย แคว้นนอร์ฟอล์กเนี่ยมันก็มี ติดเชื้อก็เป็นพันนะคะแล้วก็ ตายนี่ก็เป็น นับร้อยเหมือนกันนะคะแต่ก็คือไม่รู้ว่าเป็นเมืองไหนกันแน่เพราะเขาไม่มีรายละเอียดนะคะ อาจจะไม่อยากให้ประชาชนแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเดียความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมาแลกเปลี่ยนกัน ถึงชีวิตความเป็นอยู่นะคะว่าที่อังกฤษเขามีการจ้างงานเป็นรายชั่วโมงแตกต่างจากเมืองไทยยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ พูดถึงค่าครองชีพแล้วเดี๋ยวไว้วันหลังอาจจะมาคุยต่อนะคะ เรื่องค่าครองชีพ เอาเป็นว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่องค่าจ้างแรงงาน กันไปก่อนนะคะ ว่าให้เห็นเบสิกว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอาเป็นว่า วันนี้ก็ต้องจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ต้องฝาก ทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมนะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ หรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็น หรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยน มีคำถามอะไรนะคะ ก็ส่งมาคุยกันได้นะคะ ก็ ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆรักษาตัวนะคะ รักษาสุขภาพของตัวเอง แล้วก็ของครอบครัวนะคะ ด้วยการ ทำตามมาตรการของรัฐบาลนะคะ หยุดเชื้อนะคะ อยู่บ้านนะคะ ช่วยชาตินะคะ ก็เห็นแล้วค่ะว่าเมืองไทยนี้เราประสบความสำเร็จมากมายนะคะ ก็คาดว่าน่าจะฟื้น น่าจะ มาตรการต่างๆ รัฐบาลลุงตู่เขาก็น่าที่จะ ผ่อนคลายขึ้นนะคะ ถ้าคนไทยยังสามารถ เรียกว่าอะไรอะรักษาระเบียบวินัยนะคะ ยังทำตามมาตรการสุขอนามัยส่วนตัวนะคะ หน้ากากก็ต้องสวมเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่าไปมั่วสุม อย่าไป ร่วมกลุ่มอะไรกันนะคะ คือเราต้องรู้แล้วว่าอะไรที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาด นะคะ เพื่อนๆก็ได้เห็นข่าวอะไรกันมามากมายแล้วนะคะ ก็ให้รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ